สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้จะคุยอะไรกันดี ขอคุยเรื่องราวดีๆอีกเช่นเคยค่ะนะคะเป็นเรื่องราวเบิกบานสำราญใจนะคะของพี่หลิงเพราะว่าพี่หลิงอีกแล้วเหรอคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันช่วงใกล้ปลายปีเข้ามาทุกขณะแล้วมันก็เริ่มมีการแบบรวบรวมเก็บสถิติอะไรใดๆต่างๆเมื่อหลายคลิปก่อนเอทำไปเป็นข้อมูลนะคะของพี่หลิงในการเป็นของพี่หลิงน้องออมในการเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า brand ambassador ให้กับแบรนด์สินค้าในเมืองไทยเนาะใช่ไหมสำหรับคลิปนี้นะจะมาของทางฝั่งจีนแต่ว่าไม่ได้ว่ารวบรวมมาทั้งหมดนะคลิปนี้จะมาบอกว่าคือใดๆอ่ะพี่หลิงอ่ะปีที่ผ่านมาปี 2025 ใช่ไหมปีนี้ 2025 เนอะใช่ไหมยังไม่ 2026 25 ถูกแล้วนะคะมันใกล้จะจบปีลงไปแต่ว่าแบรนด์สินค้าจีนที่พี่หลิงไปเป็นไม่ว่าจะ brand am พรีเซนเตอร์ใดๆอ่ะมันก็ติดโผเข้าไปอยู่ในตลาดบิลบอร์ดของจีนเหมือนกันคือยังไงอ่ะอย่างที่ทราบกันดีนะคะตลาดจีนเป็นตลาดที่แข่งขันกันสูงมากๆและเขาก็ค่อนข้างจะเป็นแบบว่ายังไงเขาเรียกอะไรนะคือเขามักจะสนับสนุนคนเชื้อชาติเดียวกันน่ะถ้าเป็นดาราศิลปินมาจากต่างชาติน่ะเขาจะไม่ค่อยเวลคัมเท่าไหร่แต่พี่หลิงแทรกไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแทรกไปได้ขนาดไหนมาดูกันนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากบ้านบีบีอูดของพี่หลิงนะหลิงหลิงควงโชว์ฟอร์มสุดยอดในปี 2025 4 ไตรมาสติดต่อกันก็คือทั้งปีอ่ะ4 ไตรมาสแบรนด์ทุกแบรนด์ที่หลิงโฆษณาในจีนติดอันดับ 85 อันดับแรกของการจัดอันดับการมีส่วนร่วมของแบรนด์น้องใหม่คุณอย่าไปนึกว่าโหตั้ง 85 อันดับแรกมันก็ไม่ได้ต้นๆนะอุ้ยคุณในฐานะพี่หลิงเนี่ยคุณคิดดูจริงๆอ่ะพี่หลิงอ่ะโด่งดังนะในแวดวงเนี่ยชาวเราชาวเทศเนี่ยเพิ่งจะเท่าไหร่ยังไม่ถึง2 ปีดีนะแล้วก็อย่างที่เอบอกนะพี่หลิงอ่ะถือว่าเป็นดาราสังกัดช่อง3ก็คือศิลปินที่มาจากประเทศไทยนั่นแหละไปคว้าไปอยู่ไปติดกับเขาได้ติดอันดับอ่ะได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วถือว่าดีแล้วสุดยอดแล้วอันนี้ไม่ได้อวยนะคุณก็รู้ตลาดจีนมันใหญ่นะคะดาราจีนก็เยอะประเทศเขาใหญ่มากๆๆๆๆๆดาราเขาก็เยอะๆๆๆๆแล้วพี่หลิงติดเข้าไปอย่างนี้คุณต้องดีใจแล้วและนี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นเอก็ว่าอย่างนั้นนะคะเอก็ โดนกล่อมก็ชักจะไม่มันเป็นเรื่องจริงนะเพิ่งจะเริ่มต้นแล้วพี่หลิงติดเข้าไปอย่างเงี้ย ถามว่ามี backup อะไรที่จีน คุณคิดว่าช่อง3มี backup อะไรไหมล่ะ ก็ไปดุมๆโดดๆอย่างนี้แหละ ติดเข้าไปได้อย่างนี้ก็ดีแล้วนะคะ ไม่ได้ว่าใช้ connection อะไรช่อง3มีที่ไหนไม่มีนะคะเอามาดู อันนี้บอก มันเป็นหลักฐานชัดเจนเลยที่แสดงถึงนะคะ ความอินฟลูเอนเซอร์ของพี่หลิงอะความมีอิทธิพลเชิงพาณิชย์มหาศาลของหลิงหลิงในตลาดจีน มาดูกันค่ะ quarter แรก quarter แรกนะคะ น้ำความหวังจำได้ว่า Hope Water จำได้ว่าวิชื่อนี้หายไปนานเลยเอใช่ มันมาตอนต้นปีแล้วก็หายไปอะนะ Hope Water น้ำความหวังอะติดเข้าไป 62 อันดับแรกใน quarter 1นะคะ และใน quarter 1ก็ยังมีอีกแบรนด์ติ่มซำค่ะ ติ่มซำพี่หลิงติดเข้าไปเป็น 64 อันดับแรกนะคะ พอมาถึง quarter 2ค่ะจำกาแฟขี้ชะมดได้ไหม กาแฟขี้ชะมดติดเข้าไปที่ 67 อันดับแรกใน quarter 2นะ แล้วก็แบรนด์โปรยาเครื่องสำอางพี่หลิงชุดประทินผิวทับทิมอ่ะนะถ้าจะไม่ผิดโปรยาจำได้ไหมนะคะ ติดเข้าไปที่ 68 อันดับแรกใน quarter 2พอมาถึง quarter 3ค่ะ เพียวๆเลยคืออะไรเอ แบรนด์โยเกิร์ตพี่หลิง เจ้ายี่เหวยผินนะคะ ติดเข้าไปที่ 81 อันดับแรก นะ พอมาถึง quarter 4ค่ะ โอ้โห ผลงานดีมาก Snack Paper Snack Paper ติดเข้าไปที่ 42 อันดับแรก แต่ใดๆไตรมาส 4 มันก็ยังไม่ครบก็ขาดอีก 1 เดือนนะเนาะเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่า อันดับจะขึ้นหรือว่าจะลงบวกลบยังไงอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ quarter 4บ้านบีบีอูดบอกว่าขอขอบคุณอย่างยิ่งต่อ Angel Golden ของเราทุกคนนะคะสำหรับความรักและการ support ที่มีให้อย่างสม่ำเสมอทำให้เราได้เห็นหลิงหลิงเปล่งประกายในทุกย่างก้าวและเราจะเติบโตไปด้วยกันไปให้ไกลยิ่งขึ้น ภูมิใจในตัวลูกสาวมากจ้า ปรบมือคุณไม่ได้ว่าอวยมันต้องภูมิใจได้แล้ว พี่หลิงเป็นใคร ช่อง3เป็นใครในตลาดจีน ใช่ไหมถ้าอยู่เมืองไทยโอเค ช่อง3ก็หนึ่งในตองอูละจ้านะบริษัทเก่าแก่อยู่มานานใช่ไหมเป็นบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่นะคะ สถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ในแวดวงของเมืองไทย แต่พอไปอยู่จีนโอ้โหคุณเอ้ยนะคะมันเทียบไม่ได้อะอันนี้เราก็พูดกันตามตรงนะ ขนาดประเทศจีนเอ่ยอะไรเอ่ยนะ จะถามว่ามี connection อะไรไหมไม่มี ติดเข้าไปอยู่อันดับอย่างนี้ทุก quarter คุณก็ต้องดีใจได้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็คุณมองย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งก็จริงอ่ะ พี่หลิงนับจากใจซ่อนรักเปรี้ยงปร้างใช่ไหมปีครึ่งเองนะ แค่ปีครึ่งเองนะ เอนับถูกใช่ไหมปีครึ่งยังไม่2 ปีนะ ได้ขนาดนี้ ภูมิใจได้แล้วนะคะ เป็นการแบบว่า เปิดมิติใหม่ในตลาดจีน ล่าสุดนะคะ พี่หลิงนะ ไปออกข่าวหน้าสื่อออนไลน์ของฮ่องกงด้วยล่ะ อะไรอะเอ พี่หลิงไปออกอะไร กรณีของอาซา
士多啤梨蘋果橙。ทำไมเรื่อย
係呢句係呢個啱啱啱，yes。
非常好。
It's 士多啤梨蘋果橙。If you know, you know.
แปลว่าอะไรอ่ะ
คือที่มันอยู่บนเสื้อแล้วมันเป็นเพลง มันคือแอปเปิ้ลสาลี่ ใช่มัน feel เหมือนสตรอเบอรี่มรกต Thank you.
ไม่แล้วตอนนี้เขาบอกว่าสตรอเบอรี่
玲玲啊，玲玲啊，玲玲，佢今日生日你
อ๋อไม่ใช่เหรอคนละเพลงกัน
คนละเพลง可以吗？可以
你錄我。
กรณีของอาซา ไหนเขาจั่วหัวว่าไง เขาจั่วหัวว่า ประมาณว่า จุยซิงก็ตามดาราจนสำเร็จ คล้ายๆว่าอาซาก็เป็นหนึ่งในไอดอลที่พี่หลิงชื่นชอบนะ ก็ติดตามดาราจนสำเร็จจนเขาส่งของขวัญนู่นนี่นั่นมาให้อ่ะมาเปย์พี่หลิงอ่ะคุณคิดว่าไงล่ะ สมมุตินะคุณคิดนะ เอาตัวคุณไปแทนนะ สมมุติคุณรักพี่หลิงใช่ป่ะ พี่หลิงเป็นไอดอลแล้วคุณก็แบบคุณก็มีแบบอาจจะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็บอกไปว่าเนี่ยมีพี่หลิงเป็นไอดอลชอบพี่หลิงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้ววันหนึ่งในขณะที่คุณไปทำงานเปิดตัวอะไรในงานของคุณอะนะ แล้วพี่หลิงส่งของขวัญส่งของกินอะไรมาแบบคล้ายๆมาให้กำลังใจคุณในงานวันนั้นอะคุณจะอื้ออึงขนาดไหนอะคุณจะยิ้มแก้มปริไปถึงหูเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันเป็นความปลาบปลื้มอะนั่นแสดงว่าการบ้าดาราของเรามันสำเร็จแล้วนะดาราเขาเห็นความเป็นตัวตนของเราเขาเห็นเรายืนอยู่ตรงนั้นเพราะเอาจริงๆความเป็นไอดอลอ่ะเวลาเราชื่นชอบไอดอลคนหนึ่งอ่ะเราก็เหมือนกับว่าเราอยู่ห่างไกลกับไอดอลคนนั้นมากนะอยู่ลิบๆลับๆมองไอดอลที่เราชื่นชอบอยู่อย่างห่างๆอย่างห่วงๆเขาคงไม่เห็นเราหรอกเราเป็นแค่แบบจุดเล็กๆสปอตเล็กๆเขามองไม่เห็นเราหรอกมีคนรักเขาเยอะแต่ใดๆวันหนึ่งเขามองเห็นแล้วเขาส่งของขวัญมาให้คุณด้วยอ่ะอันนี้ก็เปรียบเทียบในกรณีของพี่หลิงเหมือนกัน พี่หลิงอ่ะชื่นชอบอาซามาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตอนที่พี่หลิงยังไม่ดังถูกป่ะชอบร้องเพลงอาซามากวงทวินเนี่ย พอดังขึ้นมานะอาซาเห็นตัวตนพี่หลิงแล้วส่งของขวัญมาให้ในงานวันแฟนมีตที่มาเก๊าโอ้โห จะปลาบปลื้มแค่ไหนไม่เรียกว่าสำเร็จแล้วจะเรียกว่าสำอะไร ก็สำเร็จไง นะ ไม่มีใครนะไม่มีใคร ชงเสิร์ฟให้เราก็ต้องชงจบปิดกันเอาเองอย่างนี้ละครับ อ่ะอันนี้มาบอกไหน บอกอะไรเอ เรามาดูกันหน่อยมาว่าเขาเขียนถึงพี่หลิงว่าไง อันนี้เป็นเว็บไซต์ข่าวบันเทิงออนไลน์ของทางฮ่องกงนะ เขาบอกว่าหลิงหลิงปรากฏตัวบนเว็บไซต์ hk.on.cc นะ นายหัวพาดหัวไว้เลย พาดหัวข่าวว่า ควงหลิงหลิง ได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์ จากไอดอลของเธอ ชาลินชอย หรืออาซา มีความสุขมาก จนแทบตาจะเป็นสระอี <laughs> เขาบอกจนตาแทบปิด ก็คือตาเป็นสระอีอะไร ยิ้มจนตาเป็นสระอีอย่างนั้นแหละนะคะ มาดูข่าวเต็มๆ ข่าวเต็มๆ ขออนุญาตแปลให้ฟังเลยละกันนะจ๊ะ ไปกันเป็นค่อยๆไปนะ อันนี้พาดหัวข่าว ควงหลิงหลิงได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์ จากไอดอลของหลิงหลิงเองก็คือชาลินชอย หรืออาซาแห่งวงทวิน ข่าวออกไปเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ก็คือเมื่อวานเองวันพุธนะ ไล่ล่าก็คือตามดาราจนประสบความสำเร็จ ค่อยๆไล่ตามกันไปเดี๋ยวนะ มีเสียงอะไรแทรกเดี๋ยวเอต้องจัดการก่อน อ่ะ มาเริ่มกัน นะ ปิดเสียง มันมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาแป๊บนึงนะคะ อ่ะ มา อันนี้บอกว่า ควงหลิงหลิง นะ เทพธิดาเหรอ นางฟ้าแล้วกัน ควงหลิงหลิง นางฟ้าลูกครึ่งฮ่องกงไทย โด่งดังมาจากซีรีส์ไทยเรื่องใจซ่อนรัก เมื่อไม่นานมานี้ หลิงหลิงและออมกรณ์นภัส นักแสดงร่วมจากละคร ได้รวมตัว นะคะ ได้จัดงานแฟนมีตนั่นแหละกับหลิงหลิงนะคะ ที่มาเก๊า แล้วก็มีการร่วมงานอีเวนต์นะของแบรนด์ Dior ด้วย แล้วก็ถือโอกาสนี้ก็จัดงานแฟนมีตไปด้วยเลยที่มาเก๊า นะคะ ครั้งหนึ่งหลิงหลิงเคยบอกว่า ไอดอลของหลิงอ่ะคือชาแมนชอย ราชินีโทรทัศน์ ไหนดูซิ นะคะ ราชินีโทรทัศน์ แต่ปรากฏว่า ไหนๆขอดูหน่อยนะ หลิงหลิงเป็นแฟนตัวยงของชาลินชอยหรืออาซา นะ เดี๋ยวเอขออันนี้แปลสดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ เอาใหม่ เขาบอกว่า เอาใหม่ แปลใหม่ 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 นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ แปลใหม่ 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 นะ ใหม่ถึงไหนเอ ควงหลิงหลิงนะคะ นางฟ้าลูกครึ่งฮ่องกงไทย โด่งดังจากละครไทยเรื่อง The Secret of Us เมื่อไม่นานมานี้เธอและออมกรณ์นภัสนักแสดงร่วมนะคะ ได้มาร่วมงานอีเวนต์ของแบรนด์ Dior ที่มาเก๊า แล้วก็ยังมีการจัดงานแฟนมิทติ้งร่วมกันด้วย ครั้งหนึ่งนะคะ หลิงหลิงเคยบอกว่าไอดอลของหลิงหลิงคือชาแมนเชอร์ ก็คือสือซือม่านอะนะ ราชินีโทรทัศน์ นะ แล้วก็หลิงหลิงก็ยังบอกอีกว่าเธอก็ยังเป็นแฟนตัวยงของชาลินชอยหรืออาซาด้วย อุ๊ย ชื่อมันพี่หลิงทำไมชอบนะ ไอดอลพี่หลิง ชาแมน เชอร์แมน อันนี้ก็ ชาลีน โอ้ย เรียกว่าอาซาละกัน ก็คือเคยบอกว่าชอบเป็นยังไงนะ เสือเซอร์มานอะ ชาแมนชอย นะคะ เชอร์แมนเชอร์อะไรนั่นน่ะ เอ๊ะ เอจะพูดถูกไหมเนี่ย นะ ก็คือเสือเซอร์มานน่ะ นะ ก็คือไอดอลพี่หลิง และปรากฏว่าหลิงหลิงก็ยังบอกอีกว่า อาซาน่ะ ก็เป็นแฟน หลิงหลิงก็ชอบอาซาเหมือนกันในงานแฟนมีตติ้งที่ฮ่องกงปีนี้นะคะ หลิงหลิงก็บอกใช่ไหม แล้วหลิงหลิงยังบอกอีกว่าหลิงหลิงอ่ะชอบภาพยนตร์ที่อาซาเล่นมาก แล้วก็ยังร้องเพลงเซี่ยอีจ้านเทียนโฮ ซึ่งเป็นงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่พี่หลิงร้องเพลงฮ่องกงอ่ะ เพลงกวางตุ้งอ่ะ พี่หลิงร้องเพลงของอาซาด้วยนะ แล้วก็ยังอัปโหลดคลิปลงโซเชียลมีเดียนะ อาซาก็ follow หลิงหลิงทันที หลังจากที่รู้เรื่อง และทั้งสองก็คือทั้งอาซาและพี่หลิงก็กลายเป็นเพื่อนออนไลน์กันเว้ย คือเขา follow กันละกันอะประมาณนั้นอะ อย่างนี้นี่เอง ไหนขอดูหน่อยนะ อาซาก็ดีเนอะ ไม่ถือตัวเนอะ เพราะจริงๆอะ ดาราฮ่องกงพวกเนี้ย ปกติศิลปินดาราฮ่องกงเขาถือตัวเหมือนกันนะ แต่เขาก็ติดตามพี่หลิงทันที อาจจะเป็นไปได้ว่า ก็พี่หลิงก็มีเชื้อฮ่องกงด้วยไง เกี่ยวมะ นะ ไหนๆดูซิ ถัดมาเขาบอกว่าหลายเดือนต่อมาโดยไม่คาดคิด นะคะ เหมือนเล่าเรื่องความสัมพันธ์อาซากับพี่หลิงเลย หลายเดือนต่อมาโดยไม่คาดคิดใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นเอ เร็วๆ เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆนะ อันนี้แปลสดด้นสดเด้อ ขอดูก่อน เฮ้ย เขาเขียนคอลัมน์ให้พี่หลิงยาวเหมือนกันนะเนี่ย คือเขียนไม่ยาวแต่ภาพประกอบเยอะ แล้วก็แบบไล่เลียง อ่ะ เขาบอกว่าพอหลายเดือนถัดมาโดยไม่คาดคิด อาซารู้ว่าหลิงหลิงมาอยู่มาเก๊า นะ อาซาก็เลยส่งเสื้อยืดและขนมของร้านทวินไปให้ผู้ช่วย หลิงหลิงดีใจมากจนตาเป็นประกายด้วยความดีใจ เดี๋ยว หรอครับ เป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอดูก่อนว่า เอาใหม่ ก็คืออาซาก็ส่ง ของขวัญ พออาซารู้ว่าพี่หลิงมามาเก๊าใช่ป่ะ ก็เลยผ่านผู้ช่วยนะคะ ส่งเสื้อยืด นะ ซึ่งเป็นของทวิน แล้วก็ขนมนะคะ ไปให้หลิงหลิง แล้วหลิงหลิงก็ดีใจมาก เขาบอกว่า <laughs> คำศัพท์ภาษาจีนนะ เอก็ไม่รู้ว่าเป็นสำนวนปะนะ บอกพี่หลิงอะดีใจนะ จนเห็นแต่ฟันไม่เห็นตาเลยล่ะ <laughs> พูดซะเห็นภาพก็คือยิ้มจนตาเป็นสระเอีย เห็นแต่ฟันไม่เห็นตาเลย ภาษาจีนเขาเขียนอย่างนี้จริงนะ ตลกอ่ะ โอ้ ภาษาจีนนี่ ดีใจซะจนเห็นแต่ฟันไม่เห็นตาเลยอ่ะ ควงหลิงหลิงนะคะ คริสตัลเจดขนมที่เขาให้น่ะ ร้านชื่อดังเลยนะ แล้วก็แพงด้วย แล้วก็หลิงหลิงรีบอวดของขวัญทันที นะคะ <laughs> รีบอวดของขวัญแล้วก็ยังสอนน้องออม สอนน้องออมด้วยเหรอ ให้ใช้ภาษา ให้น้องออมพูดภาษากวางตุ้ง <laughs> เขาเขียนอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะ เขาบอกว่าพี่หลิงพอได้ของขวัญใช่ปะ ก็รีบอวดทันที ก็ยังสอนน้องออม นักแสดงสาวไทย ให้พูดเป็นภาษากวางตุ้งว่า สตรอเบอรี่แอปเปิลส้ม นะคะ สตรอเบอรี่แอปเปิลส้ม ไม่ใช่สตรอเบอรี่มรกตนะ เนี่ยก็มันเป็นอยู่ในเสื้อยืดอะเนาะ สตรอเบอรี่มรกต ไม่ใช่ สตรอเบอรี่แอปเปิลส้ม สอนน้องออมเป็นภาษากวางตุ้งให้พูดค่ะ เซอร์ไพรส์ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เดี๋ยว หลิงหลิงยังได้รับถุงเสี่ยวหลงเปาจากอาซาด้วย อ๋อ ไอ้คริสตัลเจดนั่นน่ะ เป็นถุงเกี๊ยวน้ำ เสี่ยวหลงเปาเอ ไม่ใช่เกี๊ยวน้ำ พูดซะ เสี่ยวหลงเปาจ้ะ จากคริสตัลเจด หรอ ก็คือสรุปพี่หลิงได้ไป3อย่างจากอาซาหรอ ที่เอเห็นเสื้อยืด คริสตัลเจดนะคะ ซึ่งเป็นเสี่ยวหลงเปาอยู่ในนั้น แล้วก็ ตกลงมีขนมด้วยใช่ไหม ขนมเอไม่เห็นนะ ขนมอันนั้นหนึ่งในนั้นเป็นของอาซาด้วยป่ะ ก็อยากจะรู้แค่ตรงนี้ เอไปยุ่งอะไรกับของขวัญเขา เฮ้ย เรื่องนี้เราต้องรู้คุณ ทำไมมันเป็น แบบมันเป็นประเด็นแห่งชาติเลยใช่ไหม แห่งชาติม่วงนะคะ หลิงหลิงยังได้รับถุงเสี่ยวหลงเปาจากอาซาอีกด้วย หลิงหลิงดีใจจนพูดหน้ากล้องเป็นภาษาไทยผสมกวางตุ้งว่า ถ่ายรูปเถอะ เก็บไว้เป็นความทรงจำประวัติศาสตร์ มีความสุขที่สุด ฉันจะกินให้หมดเลย นี่คืออาหารจากอาซา ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับฉัน อาซาขอบคุณมากนะคะ ฉันมีความสุขและอิ่มเอมใจมาก ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกินเสี่ยวหลงเปา ฉันจะเก็บเอาไว้ที่นี่ก่อน ไม่ให้ใครขโมยด้วย แปลอย่างนี้เลยเหรอเอ ใช่ไหม ใครได้ดูอันนั้นปะ เขาคือพี่หลิงเดี๋ยวก็พูดกวางตุ้ง เดี๋ยวก็พูดไทย อะไรก็ไม่รู้ว่าผสมผสานไปหมดเลยเนี่ย นะ แต่เนี่ยเขาแปลมาให้ละ พี่หลิงพูดอย่างเงี้ย บอกห้ามใครขโมยนะ เดี๋ยวหลิงจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามากิน <laughs> นะคะ แล้วเขาบอกว่าภาพมันก็ตัดฉากมาที่เห็นหลิงหลิงกำลังเพลิดเพลินกับเสี่ยวหลงเปาพร้อมพูดว่าหลิงรู้สึกมีพลังมากค่ะ นี่คือเสี่ยวหลงเปาที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยมีมา หัวใจหลิงอิ่มยิ่งกว่าทองซะอีก โอ้โห พี่หลิงปากหวาน ปากช็อกโกแลตมิ้นท์เลยจ้า หวานสุดๆ คุณเอเข้าใจ แหม คือนะ เสี่ยวหลงเปาอร่อยอ่ะ มันก็ของแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่พอได้มาจากคนที่เราแบบเป็นไอดอลด้วยอ่ะ มันก็ยิ่งแบบ เป็นครั้งแรกที่พี่หลิงบอกว่าใจน่ะมันอิ่มมากกว่าท้องพี่หลิงอีกนะ ให้มันได้อย่างนี้สิลูกสาวเรา ปากหวานนะ แต่คือเขา พี่หลิงอาจจะมีจุดเด่นตรงเนี้ย เวลาอธิบายอะไรออกมา ใช้คำพูดไม่ได้สวยหรูนะ ใช้คำพูดง่ายๆเลย ใช้คำพูดแบบธรรมดามากแหละ แต่เรารู้ว่ามันจริงใจแล้วมันเห็นภาพเลยอ่ะ แล้วก็เชื่อเลยว่าพี่หลิงก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรูอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ภูมิใจในลูกสาวรู้จักใช้คำฉอเลาะจริงๆ เดี๋ยวเอ <laughs> พี่หลิงบอกว่าใจหลิงอิ่มยิ่งกว่าทองซะอีกตอนเนี้ย เป็นเสี่ยวหลงเปาที่อร่อยที่สุด โอ้โห พี่หลิงไม่ธรรมดาคุณ อยากให้พี่หลิงได้แบบ นะ เป็นคนรู้จักพูด เป็นคนรู้จักพูด ไหน เขาเขียนอะไรต่ออีกเอ รู้สึกจะจบอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเขามีภาพประกอบเนี่ย เล่าเรื่องราวมาด้วย ไหนมาดูสิภาพประกอบเขาเขียนว่าอะไร อันนี้ก็บอกว่าจุยซินเฉิงกงใช่ป่ะ ตามดาราจนได้ดี ตามดาราจนสำเร็จ ภาพถัดมา ภาพถัดมา นะ ก็บอกว่า เดี๋ยวนะ เอขอเปิดนิดนึง หลิงออมนะคะ CP นะคะ couple ใช่ไหม คู่หูที่เร็วๆนี้มาที่ มาเก๊า มาที่มาเก๊าเพื่อร่วมงานอีเวนต์แล้วก็จัดแฟนมีตด้วยนะ ส่วนภาพนี้บอกว่า ควางหลิงหลิงนะคะ นะ คือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาซา ที่แท้ที่จริงแล้วหลิงหลิงก็คือแฟนตัวยงของอาซา แล้วก็เคยร้องเพลงเซี่ยอีจ้านเทียนโฮด้วย ก็คือเพลงของอาซานั่นเอง ภาพถัดมาเขาเขียนว่าอะไร เนี่ยค่ะ อาซาอายุเท่าไหร่แล้วอะ อาซาอายุเท่าไหร่ทำไมหน้าไม่ หน้ายังกับแบบ20กว่าอะไรอย่างเงี้ย จำได้36ป่ะ 43 คุณดูหน้าของคนอายุ43ค่ะ คนฮ่องกงไม่ค่อยแก่ไม่รู้เขากินอะไรอ่ะคุณ เกิด25อุ้ย ไปกินอะไรมาคะ ยาโป๊ยาอะไรต้องบอกต้องมีของดีแน่ๆ คนฮ่องกงอ่ะไม่แก่เลย อายุ43นะ เนี่ยหน้าของคนอายุ43คุณคิดดูแล้วกัน เขาไปฉีดไปนะไม่เอ เขาจะฉีดจะอะไรไม่รู้อะแต่ถึงเขาฉีดเขาก็ดูธรรมชาติ แต่เอว่าพวกเรื่องพวกนี้นะมันอยู่ที่การกินอะ หนึ่งไม่อ้วน แล้วเขาก็ไม่โทรมเห็นป่ะ คนไทยบางคนอะฉีดนะมันตึงจริงไม่มีรอยย่นจริงแต่มันดูรู้ว่าหน้ามันแปลกไปอะนี่หน้าเขาไม่เปลี่ยนเขาแลดูธรรมชาติอะชอบมากเลยความสวยแบบฮ่องกงอะไม่รู้เขาไปทำอะไรอะฮ่องกงเกาหลีพวกเนี้ยไม่รู้เขาได้ยาดียาโป๊อะไรนะยาโป๊เหรอเอก็คือยาบำรุงอะไม่รู้เขากินอะไรบำรุงอะเขาไม่แก่แล้วก็จะฉีดจะเฉิดอะไรเอไม่รู้แต่ถึงเขาฉีดหรืออะไรก็คือเป็นการที่แบบเป็นการฉีดที่ดูธรรมชาติไม่ได้เวอร์อะ สังเกตของคนไทยนะบางทีไปฉีดมันไม่มีรอยย่นไม่มีรอยยับจริงนะแต่ว่ามันดูแล้วมันรู้ว่าคุณไปทำอะไรมา หน้าเปลี่ยนไปอะอย่างตาไปฉีดตาก็ชี้ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณดูอาซาสิ มันรูปสมัยก่อนไหมเอว่าไม่ใช่ก็รูปปัจจุบันนี่แหละ นะคะ เขาบอกอาซาและหลิงหลิงตอนนี้ก็คือคล้ายๆเป็นเพื่อนทางออนไลน์กันคือยังไม่เคยเจอตัวจริงของกันและกันน่ะก็คือแบบ follow กันและกันน่ะเป็นเพื่อนออนไลน์ นะคะ นี่ อาซานะคะผ่านผู้ช่วยนะ ได้ส่งเสื้อทีเชิ้ตนะคะของทวิน แล้วก็ขนมให้กับหลิงหลิงเนี่ยยิ้มใส่ขนาดเนี้ย <laughs> นะคะ นี่ หลิงหลิงยังสอนออมให้ใช้ภาษากวางตุ้งพูดว่า <laughs> พูดว่าอะไรเอ ก็เมื่อกี้แปลไปแล้วไง สตรอเบอรี่แอปเปิลส้ม เป็นภาษากวางตุ้ง นี่ กิริยามันแบบคล้ายๆสอน <laughs> ไม่อยาก เดี๋ยวเขาบอกว่า ไม่ใช่สักหน่อยเอ คล้ายๆแบบ น้อง พูดตามพี่สิ กวางตุ้งต้องพูดอย่างนี้นะ สตรอเบอรี่แอปเปิลส้ม เป็นภาษากวางตุ้งสอนน้องออม สอนน้องออมให้พูดกวางตุ้งเป็นภาษาเนะ แม่จะมาเป็นสะใภ้กวางตุ้งก็ต้องนะ ก็ต้องกวางตุ้งได้ อะไรเอ พูดอะไรน่ะ ใครเป็นสะใภ้ <laughs> นะ มันก็ต้องเรียนรู้ภาษา อ่ะ นี่ นอกจากนี้นะคะ หลิงหลิงยังได้รับของที่อาซาส่งมาให้ เป็นถุงเสี่ยวหลงเปาถุงใหญ่เลยจากคริสตัลเจ ใช่ สรุปพี่หลิงได้อะไรจากอาซาบ้าง อาซาสายเปย์เนอะ เอ็นดูล่ะคุณ อายุ 43 พี่หลิง 30 เอ็นดู เอ้ย จะว่าไปหรือว่าเกือบปีหมูเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาซาปีหมา ปีสุนัข เดี๋ยวหาปีจอ เดี๋ยวจะหาว่าเอไปพูดไม่สุภาพ ถ้าเกิด25 ปีหมาเกือบแล้ว เกือบจะไปจอ เกือบปีหมูแล้ว นึกว่าห่างกันแบบ นึกว่าห่างกันแบบครบรอบ เกือบจะปีหมู จะเลยจะบอกว่าชอบกินเหมือนกัน ไม่ใช่ อาซาปีหมา พี่หลิงปีหมู อาซาส่งเสี่ยวหลงเปาเนี่ยถุงเบลอให้กินอ่ะ มีคลิปไหมอะ เอก็ยุ่งๆไม่ได้ดูอะ มีคลิปพี่หลิงเปิดออกมาเสี่ยวหลงเปานะ อันเบลอไหมคะ แต่ถุงใหญ่มากนะ ยิ้มแก้มปริไหนแล้วเขาบอกว่าอะไร อันนี้ นี่เขาบอกว่า นี่เขาบอกว่าพี่หลิงอวด บอกว่าเนี่ยคือนะคะ อาซาส่ง full support มาให้หลิงหลิงด้วยล่ะ หลิงจะกินให้หมดเลย นี่เขาเขียนกำกับไว้ว่า พี่หลิงนะดีใจแบบออกนอกหน้ามากเลยอ่ะ แถมยังบอกอีกว่าจะกินให้หมด <laughs> น่ารักน่ารักนะ มีความสุขแล้วบอกว่าจะกินให้หมดนะ ไม่ให้เหลือเลย กระทั่งถุง เดี๋ยวไม่ใช่เอ เขาไม่ได้บอก อันนี้เอเติมไปเอง ทำให้มันนึกถึงตอนนั้นที่พี่หลิงขายอะไรนะ ของพี่หลิงอะ ไอ้ขนมอะ ขนมพี่หลิงอะ ขนมอะไรแล้วนะ ดูสิ ความจำสั้นแต่รักฉันยาว ลืมไปแล้วขนมพี่หลิงอะ ที่เกิดเรื่องเกิดราวนั่นน่ะ คนได้ไปคือแบบว่าจะกินกระทั่งถุงพี่หลิงอะ นี่พี่หลิงก็เหมือนกัน ไม่มี เอเติมไม่เอง พี่หลิงจะกินถุงของอาซาด้วยเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เอเติมไปเองนะ มุก แล้วบอก แต่จริงๆเขาบอกว่าพี่หลิงดีใจมาก หลังจากได้รับของขวัญจากไอดอล หลิงหลิงคือแบบว่า โคตรดีใจอ่ะ ดีใจสุดๆ ดีใจอ่ะ ดีใจจนแบบเห็นแต่ฟันอ่ะ ไม่เห็นตา เขาเขียนอย่างเงี้ย <laughs> ดูข่าวพี่หลิงดิ เขาเขียนให้ก็เขียนให้ซะน่ารักเลย เพราะว่ากิริยา action น้องมันน่ารักอ่ะ ขนาดเขียนให้นะ ยังเขียนให้ดูเนื้อข่าวเดี๋ยวเขียนซะน่ารักเลยอ่ะ ใดๆนะ จบท้ายสรุป เอชอบในความสาว 2,000 ปีของอาซา ไม่ได้ว่าอาซาแก่อายุนะ โอ้ย 40 สมัยนี้ยังสาวค่ะ แล้วดูอาซาสิ นึกว่า 20 กว่า แต่จริงๆอ่ะ เอในใจคาดว่าน่าจะ 36 37 43 โอ้ my god อยากจะรู้แค่ว่า อาซากินยาโป๊อะไรคะ โอ้โห สุดยอด อยากได้เคล็ดลับอ่ะ พี่หลิงอ่ะรู้เคล็ดลับ เพราะว่าแม่พี่หลิงกับพี่หลิงอ่ะย้ายมาจากฮ่องกง มันต้องรู้เคล็ดลับ คนฮ่องกงชอบกินน้ำแกงแน่เลย มันต้องอยู่น้ำแกงแน่เลยอ่ะ น้ำแกงแน่ๆ น้ำแกงแน่ๆ แล้วเขาไม่อ้วนเห็นป่ะ ไม่รู้สิ ใครรู้บอกหน่อย ใครอยู่ฮ่องกงอ่ะ มันมีเคล็ดลับอะไรเนาะ ทำไมอยู่ยงคงกระพันอย่างนี้ นะคะ จะบอกว่าฉีดเฉิดอะไรอย่างเงี้ย บำรุงมันก็ได้อะ แต่ฉีดเฉิดของคนไทยเราก็เห็นกันอยู่ มันจะไม่ค่อยธรรมชาติ ตามันจะชี้ขึ้นอะไรของเขาดูแบบธรรมชาติมากๆ นะจ๊ะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ อ่ะ เอามาเปิดเช้านี้กันละกันนะคะ คนมันน่ารัก ข่าวออกมามันเขียนอะไรมันก็น่ารักอ่ะ นะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ